ครูครับผมจะเล่าเรื่องเลี้ยงปูให้ฟังครับ
ว่ามาเลยเลี้ยงยังไงครับมันถึงจะมีลูก
อ๋อ ก็ต้องจับมันไปอยู่ด้วยกันครับ
เออ
2-3 ปี พอ ครบ3 เดือนแล้วมันก็จะคลอดลูกออกมาครับ
2-3 ปี
ครับ
พอครบ2-3 เดือนมันก็จะคลอดลูกออกมา
ครับ
เออ ปูเนี่ยมันคลอดลูกเยอะสุดน่ะกี่ตัวเนี่ย
โอ
เธอพอจะรู้ไหม
้ นับไม่ถ้วนเลยครับ
นับไม่ถ้วนเลย
ครับ
อ้าวทีนี้พอมันโตอาหารของปูคืออะไรล่ะทีนี้
อาของปูอย่างเช่นปลา หอย หรือสัตว์อะไรบางอย่างนี่แหละครับ
คุณครูพูดถึงลูกปูเนี่ยจะให้อะไรมันกินพอมันออกมาจากแม่มันแล้วเนี่ย มันตัวเล็กๆเนี่ยมันต้องกินอะไรมันกินปลายังไม่ได้แน่ๆมันต้องกินอะไรล่ะ
อ๋อ ตอนนั้นมันยังกินอะไรไม่ได้ครับ
เหรอต้องอีกกี่วันอีกกี่เดือนถึงจะกินได้
10-11 วันครับ ถึงมันจะกินข้าวครับ
อ๋อปู
ข้าวไม่ใช่ข้าวแข็งครับ ข้าวนุ่มๆครับ
อ๋อไปค่อยๆแทะใช่ไหม
ครับ
เออ แล้วกี่เดือนมันถึงจะขายได้ทีเนี้ย โตเต็มวัยของปูอ่ะ
ตัวแต่วัยของปู5-6 ปีครับ
5-6 ปีเลย
ถ้าอันกลาง2-3 ปีครับ
2-3 ปีอ่ะอันกลาง
ครับ
แล้วเราจะแยกตัวผู้ตัวเมียยังไง
อ๋อ ดูที่ตรงท้องมันครับ
แล้วตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยเวลาเอาไปนึ่งหรือเอาไปทำกับข้าวเนี่ยตัวไหนอร่อยกว่ากัน
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่นักเราเนี่ยคิดว่าตัวไหนมันอร่อยกว่ากันนะครับ
ผมคิดว่าตัวเมียครับ
เออ
ถ้ามันมีไข่มันจะอร่อยครับ กินไข่มันได้ครับ
ปูเนี่ยที่เราจะไปจับเนี่ยหลังเลิกเรียนเนี่ยเป็นปูอะไร
เป็นปูนาครับ
เป็นปูนา
ครับ
ไปจับตรงไหนครับเลิกไปกับเพื่อนกี่คนครับนี่
3 คนครับ
ไปกับเพื่อน3 คนใครบ้างไหนว่ามาสิ
ครับ นุกวายแล้วก็ผมครับ
แล้วไปจับตรงไหนครับ
แถวนาตรงนู้นครับ
นาใครล่ะ อันตรายไหมเวลาไปจับเพราะว่า
ไม่
น้ำเยอะไม่ดีนะครับนักเรียนเดี๋ยว
ไม่ ไม่ครับ
มีผู้ใหญ่คอยดูแลไหม
อยู่ใกล้ๆ
อยู่ใกล้ผู้ใหญ่ไหม
ไม่ครับ แต่น้ำมันแห้งครับ
จับเอาแล้วไปจับยังไงเปิดหาหรือว่างม
ไม่ได้งมครับ เจอรูมาใส่น้ำแล้วก็ล้วงเข้าไปจับมันเลยครับ
อ๋อสมมุติเจอรูมัน ใช่ไหม
ครับ ถ้าดินแข็งก็เอาเสียมขุดก็ได้ครับ
เจอ อ๋อ พอเจอรูปูเจอรูมันเสร็จเอาเสียมไปขุด บางรูก็สามารถที่เอาน้ำกรอกลงไปแล้วก็มือล้วงไปเลย
ครับ
มันจะไม่แข็งใช่ไหมพื้นดินรูปูเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ถ้าตัวเมียถ้ามันมีน้ำเข้า ตัวผู้จะไม่ขึ้นครับ ตัวผู้จะอยู่ไปเรื่อยๆครับ
เอาแล้วทำไงถึงจะได้ตัวผู้ทีนี้
ก็ล้วงเข้าไปครับ
ลึกไหมเท่ายาวขนาดไหนมันถึงจะรูมันลึกไหมล่ะเราล้วงไปอีท่าไหน
ลึกสุดผมประมาณ2 แขนครับ
สองแขนเลยโอ้เธอจะมุดยังไงเนาะสองแขนเนี่ยยืนลึกอยู่นะ
ครับ ขุดใหญ่ๆเลยครับขุดรูใหญ่ๆเอาตัวมุดเข้าไปแล้วก็จับเลยครับ
แล้วไปหาเนี่ยไปหาเอารวมกันหรือว่าต่างคนต่างหา
รวมกันเลยครับ
กี่ตัวกี่บาท
หนึ่งตัว1 บาทครับ
ตัวละบาทเลยเหรอโอ้น่าสนใจเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราต้องระมัดระวังนิดนึงอ๋อเราไปเราไม่ไปใกล้แม่น้ำนะ
ครับ ไม่ได้ไปใกล้ครับ
ไปขุดในตะเนิดหรือว่า ในสแร
ในสเรกับในตนาดครับ
เหรอเขาจะว่าไหมไปขุดคันนาเขาน่ะ
ครับ ไม่ว่าครับ มันอยู่กลางคันนาครับ
อ๋อ แล้วไอ้ตัวปูเนี่ย ตัวใหญ่สุดมันสีอะไรเนาะ
สีเขียวครับ
สีเขียว
ออกม่วงๆเลยครับ
ออกม่วง
ถ้าเป็นตัวแม่ก็ประมาณแม่พันธุ์เลยครับ
ๆมันเคยหนีบเราไหมล่ะ
หนีบไม่หนีบไม่เจ็บครับ
เธอไหนเธอลองทำท่าจับปูตอนที่ล้วงได้สิ
นี่พอผมจับใช่ไหมมันจะหนีบครับ มันก็หนีบปุ๊บอย่างนี้นะครับ
เออ
แล้วพอผมดึงมันมา มันปล่อยใช่ไหมครับ
อืม
แล้วผมก็ล้วงเข้าไปปุ๊บ ผมงัดมันออก แล้วผมก็จับตัวมันออกมาเลยครับ
อืม แล้ว ปูเนี่ย ถ้ากล้ามมันหัก เขายังซื้อไหม
ก็
หรือว่ามันต้องสมบูรณ์นะกล้ามต้องไม่ขาดไม่หัก หรือว่าเขาก็ซื้อเหมือนเดิม
กล้ามมันต้องสมบูรณ์ครับ
เขาซื้อไปทำอะไรครับ
กล้ามมันต้องสมบูรณ์ครับ
เขาซื้อไปทำอะไรปูเนี่ย
เขาซื้อไปต้มกินครับ หรือว่าผัด หรือว่ากินส้มตำก็ได้ครับ
อ้าวแล้ว ใจดีอะสิแถมให้เขา
ครับ แถมให้ครับ
โอ้ เมื่อวานได้ไปหาไหม
หาครับ
ได้กี่ตัวครับ
เต็มเลยครับ
เต็มของเราเนี่ยกี่ตัว ประมาณกี่ตัว
นับไม่ถ้วนเลยครับ
แล้วได้กี่บาท
ยังไม่ได้ขายครับเมื่อวาน
เอา
เมื่อวานเต็มกะละมังครับ
เอาไว้ไหน
ไว้ในกะละมังครับ หรือไว้ในโอ่งแล้วครับ
เหรอ
ครับ
เออ ดีดีดี แต่ว่าต้องระมัดระวังนะ
ครับ
อืม